สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมมอลเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูช็อตความทุ่มเทอย่างหนักเลยครับของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับการเจอ เจ ที ในวันนี้ แล้วก็แน่นอนนะครับอย่างที่เราทราบกันเลยว่า เจ ที ไม่ง่ายเลยครับที่จะเก็บชัยชนะจากฮิเมจิได้ แล้วก็มีช็อตความทุ่มเทสุดปังของชัชชุอรโมกศรีเป็นช็อตที่บุ๋มบิ๋มวิ่งตามไปเกี่ยวบอลสุดชีวิตเลยครับแล้วเธอก็ไปชนกับป้ายที่อยู่ข้างสนามจนตัวเองล้มลงไปนอนกับพื้นเป็นการล้มที่แรงมากเลยครับแต่โชคดีครับที่ช็อตนี้บุ๋มบิ๋มเธอไม่เป็นอะไรมากจึงสามารถลุกขึ้นยืนกลับมาเล่นลงในสนามได้ตามปกตินี่แหละครับความทุ่มเทของนักกีฬาสาวไทยของเราเก็บทุกเม็ดจริงๆอย่างบุ๋มบิ๋มก็ต้องบอกเลยว่าเธอทุ่มเทในทุก skill จริงๆครับเล่นคุ้มค่าจ้างมากๆเลยทีมจ้างเธอไปเล่นแล้วเธอก็คงจะใส่สุดเลยละครับก็ถือว่าโชคดีครับที่บุ๋มบิ๋มของเราไม่เป็นอะไรมากกับช็อตนี้ยกนิ้วให้กับความพยายามความทุ่มเทของชัชชุอรของเราเลยครับเอาเป็นว่าเรามาเชียร์ฮิเมจิแล้วก็ชัชชุอรโมกศรีกันต่อครับสำหรับดิวิชั่นที่สองนี้เพื่อแชมป์ครับ